จับตรงนี้ตรงนี้ไม่จับ เห็นไหมมือเปื้อนเนี่ย
ทำไม ยัง
เปื้อนแล้ว
เออหนูขอไปดู พระเยซูพระพิฆเนศด้วยนะ
เหรอ
แล้วก็พระสังฆจาย พระแม่กวนอิม
เหรอไหวป่ะ
ไปทุกที่เลย
อีตอนลงนี่แหละเสียว เอ้ย
โอ้เสียวมาก
นะ อยากไปที่ไหนบ้าง
ท่านนักเรียนกับ พระเยซูกับพระพุทธรูปกับพระสังฆเจ้า
อ๋อเหรอไปทุกจุดเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวจะคอยดูว่าจะได้กี่จุด ว้ายปล่อยพลังแล้วใช่ป่ะ โอเค
อ่าฮะ
นี่จะขึ้นไหวไหมเนี่ยตอนนี้ถึงทางขึ้นแล้วนะ
อืมอืม
ถ้าแม่เธอขึ้นไม่ไหวทำยังไงอ่ะ
อืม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 
ที่จะ แบกแม่เธอขึ้นขึ้นได้ไหม
อะไร
ครับ
มีอีกแล้ว
นี่ไงก็ขึ้นทางนี้แหละไป
ไป
จะไปที่จุดไหนบ้างบอกดิ
จะไปที่พระสังกัจจายพระพิฆเนศด้วย
โอ้โห
แล้วก็พระพุทธรูปแล้วพระเยซูกับ
เหรอไปทุกจุดเลยใช่ไหม
พระแม่กวนอิม
ไปนู่นไปดูทางข้างบน
เกือบทุกจุด
อ่ะไปดู
เกือบทุกจุดแต่ไม่ไปจุดหนึ่ง
จุดไหน
คือสันติเจดีย์
ทำไมอ่ะ
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปทุกจุดเลย
อ่ะ ดู ไปทุกจุดนะข้างบนนั่นนะ
โอ้โหหลายข้าวเลยอะ มา
เงียบ
เงียบเงียบลูก
อะไร
อืม แล้วอะไร
หินน่าจะอยู่มากี่ปีแล้ว
เป็นไหนครับ โอ้ยเป็นล้านปีมั้ง
ฮะ
เป็นล้านปี
ป๊าป๊า
ครับ
ไดโนเสาร์อยู่มาตั้งแต่ปีอะไร
สิบ ยี่สิบสามสิบล้านปีหรือเปล่าไม่รู้อะ แม่เธอจะไหวปะเนี่ย
แม่จะไหวหรือเปล่า
เออ
แม่เหนื่อยยัง
ไม่ต้องให้แม่พูดมาก แม่จะได้ไม่เหนื่อย
นะคะแม่เหนื่อยยัง
อืม
แล้วอีกเหนื่อยยัง
เหนื่อยยัง
ไปเถอะไปเถอะไป
หรือว่าเหนื่อย เหนื่อยแค่ไม่กี่ก้าวเอง
พูดมากยิ่งเหนื่อยมาก
โอ้ ป๊าป๊าคะ
ครับ
แล้วต้นไม้ที่แตกแขนงอันนั้นอะ
อืม
ต้นไม้ที่แตกแขนงอยู่หลังก้อนหินต้นนู้นอะ
เออ
กี่ปีแล้ว
อันนี้น่าจะ หกเจ็ดสิบปีมั้ง
อย่าลืมอันนี้ให้ลูกเด้อ
อืม
ส่งกันบ้านอ่ะ
อืม
ป๊าป๊าคะ แล้วต้นไม้ตรงนั้นอะที่แตกแขนงตรงนั้น กี่กิ่งอะ
ขึ้นไปสูงไหมครับ
ก็ มันดิ่งก็ชันเหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม แต่มันไม่ไกลอะแต่มันชัน
อ๋อ อ๋อครับ
ขอจับเราด้วยโอ้ย
ไม่ต้องจับจับมือป๊าเดี๋ยวมด
แมงมุม
อืม
นะครับบันไดนี่สร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
ถามแม่เธอแม่เธอรู้
แม่กี่ปีแล้วอ่ะ
ไม่รู้
ดีดี เฮ้ยเดี๋ยวก็ล้มหรอก
อืมอืมเฮ้ยบัวท่อแตก
ไหน
นี่
เออ
แต่เก้าอี้นี่สร้างมากี่ปีแล้ว
ระวัง เก้าอี้นี่เหรอ
เหนื่อย
ยี่สิบปีหรือเปล่า
เหนื่อย
เนี่ยปีหนึ่งแปดแสดงว่า
นะครับ
สี่สิบกว่าปีแล้ว
แม่ น้ำมันชัน
อืม
มันชัน
เออก็ค่อยๆเดิน มาจูงมือด้วย
นะครับเดี๋ยวขอ
ไม่จับมือไว้จับมือไว้เดี๋ยวล้ม
อืมแบบว่าแล้ว
อืม
เสียงที่ใหญ่ที่สุดเลยลากยาวไปถึงนู่นผิด
อืม หกสิบล้านปีเปล่า
ครับแล้วโลกนี้สร้างมาตั้งแต่ปีอะไร
โลกนี้แบบโอ้ย หลายร้อยล้านปีแล้ว อย่าดึงไม่ไม่ต้องดึง
แล้วพระจันทร์
เท่ากันกับโลกละมั้ง
รักหนึ่งว่า
อ่ะอะไรเหนื่อยแล้วหรอ ไหนบอกว่าจะไปให้ครบทุกจุด ไหวก็ถ้าไม่ไหวก็
อีกขอข้ามไปหนึ่งเก้า
ค่อยๆเดิน
ขอข้ามไปหนึ่งเก้าจริงๆ
ค่อยๆเดิน
โอ้ เหนื่อย
อ่ะ อ่ะหยุดก่อนหยุดหยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อนเพิ่ง
อีอีอีพึ่ง
รอแม่เธอก่อนแม่เธอไหวประดูแค่นี้เอง รอก่อน อืม
เข้าไป เข้าไปดูอีกเหรอจ๊ะ
ไม่
ว้า
มัน
ไม่
ขี่ไม่ได้ต้องเดิน
วุ่นวาย ไม่ไม่ได้เดินเดิน
นะ
เฮ้ยเดินเองจุบมือเดินเอง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อืม
เดี๋ยวมากเลยวะ
อืมสูงป่ะเดี๋ยวข้างบนสูงกว่านี้ป่ะ ค่อยๆเดิน
Oh no
สเต็ป
oh no
ไม่ได้สเต็ปสูงเนาะ
oh no oh no oh no
ก็เลยแบบ
บอก
เอามาเป็นหนึ่ง
อันนั้นยาก
อืม
มีใครสูบบุหรี่อยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันพูดเยอะอยู่
ป๊าป๊าครับ
ไหวป่ะ
มีใครสูบบุหรี่
ไว้ค่อยๆไป
อืม
แต่เอาตัวรอดเฉพาะตัวเอง
ไม่โหนนะไม่โหนเดินดีลูก
แต่ว่าสักชันมาก
เออเดินดีๆเดี๋ยวหงายหลังนะหงายหลังตกตุ๊กตุ๊กตุ๊กเลยนะ
อะไรคือชันเนี่ย
ลุกเลยอ่ะ ไปไปมาจูมือ จูมือดีจูมือดีจูมือปะ
ป๊าป๊าใกล้ถึงแล้วดิ
หืม ไปถึงแล้วเหรอ อืม
ขอจับแล้ว
ไม่ต้องจับตรงนี้ไม่ต้องจับ เห็นไหมเปื้อนเนี่ย
ทำไม ยังวะ
เปื้อนแล้ว
เออหนูขอไปดู พระเยซูพระพิฆเนศด้วยนะ
เหรอ
แล้วก็พระสังฆจาย เจ้าแม่กวนอิม
เหรอไหวป่ะ
ไปทุกที่เลย
อีตอนลงนี่แหละเสียว เอ้ย
โอ้เสียวมาก
ฮะ
โอ้เสียวมากเหรอป๊าป๊า
ไม่ไหว เฮ้ย ดีดี
เอ๊ะจับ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 ราวบันไดอีก
จับราวบันได
อ่ะ อ่ะรอก็รอรอแม่เธอ รอแม่เธอก่อน สูงยัง
สวัสดีชาวโลกเห็นผมไหม
โอเคมา
จะมา
ครับแล้วตก
ครับ
ตกลงไปจะตกเร็วไหม
โอ้ยอย่าไป พูดนี่เขาว่าอะไร
ก็ค่ะ
อันนี้คือต้นอะไรเหรอคะแม่
อืม ถึงแล้วป่ะ ถึงยอดแล้ว
ยางนาเลยอ่ะ เหมือนที่บ้านคุณแม่
ฮะ
นี่ไงพระสังกัจจายลูก
แล้วนี่คืออะไร
พระสังกัจจายเดี๋ยวมาดีครับพระสังกัจจายก่อน มาเครื่องวนก่อน อ่ะไปสวัสดีครับสังกัจจาย สักการะพระบรมสารีริกธาตุไปฝั่งนี้ไป
กินน้ำไหม ซาลีนี่ก็ท่าก็ ไม่แล้วต้อง
อืมไหวไหม
พ่อครับ
ครับ
เธอนั่งอยู่นี่ก่อนไหม
อืมพักกันน้อง
นั่งกินน้ำไหม
อ่ะ โอเคอ่ะ
กินไหม
เปิดแล้วเหรอ
ได้ได้
นี่เธอจะกินน้ำไหม
เปิดแล้วครับ
เออสวัสดีครับผมผมอยู่จุดสูงสุดของโลกเลยครับ
ไปกินนมก่อนไปเพิ่มพลัง เดี๋ยวไว้บอกว่าอิดมา survey แล้วเดี๋ยวอิดพาอาม่ามา อิดจะแบกอาม่าขึ้น
ป๊าป๊านั่นแหละแบก
โอเคไหม ทำไมอ่ะ
เป็นแม่ป๊าป๊านะป๊า
อ้าวก็เป็นอาม่าอิดไม่ใช่เหรอ
งั้นเธอเธอมาแบกฉันเลยฉันเป็นแม่เธอ
แม่พี่ขอลองแบกนะ
อ่ะเราแบกแม่ไปดิเดี๋ยวล้มพากันตกตุ๊บๆนะข้างหน้าเร็วไหมปะ อีกสูงไปอิดเร็ว
แบกไม่ไหว
ไปแล้วลูก เบาๆนะ สงบสงบนะลูก เคารพสถานที่เข้าใจไหม สถานที่เนี่ย เราไม่เคยเสียงดัง
โอ้โห
ดี
เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดี
ครับแล้วนี่ นี่คือดอกอะไร
ไม่รู้ว่าดอกไม้ดอกไม้
ดอกหญ้า
ฮะ
ยา
ดอกหญ้าไป
ดอกหญ้าแล้วเกิดมากี่ปีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่กี่ปีหรอกสองสามปี
อะฮะ
พูดดี
ภูเขาอ่ะภูเขาอันนี้เกิดมากี่ปีแล้ว
โอ้ย น่าจะ
ยาวนาน
หกสิบล้านปีหรือเปล่า
ฮะพูดจริงนะ
อืม
วู้ ทำไมอันนี้ไม่ค่อยชันเลยอ่ะ
โอ้ย นู่นต้องปีนขึ้นไปข้างบนอีกนู่นเลย
ว้า จริงปะ
จริง
อ่ะไป
ไป
ไปค่อยไป
เฮ้ยแม่ดูอะไร
เอ้า ไม่ต้อง
ขอกล้องถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ ไปเดี๋ยวไปถ่ายข้างบน โอ้มีคนมามีคน
อัดอยู่ยัง
เออ
อัดอยู่เหรอ
อัดดู
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ ปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดหน้า
หรอปวดหน้าด้วยเหรอ
ไป
อุ้ยเจ็บตูด อี อี เอาอีกแล้วอย่าตี แล้ว
ไป ที่ชอบน้องบองไม่ใช่หรอ
อืม
อืม
ค่อย
ไม่โหดนะไม่โหด
ป๊าครับขอจับน้องบองไปด้วยนะ
อืม
อยากได้น้องบองอ่ะ จะเป็นเพื่อนน้องบอง
ไม่โหนขึ้นดี
ด้านนก
ไปทางนู้น
ๆเออมีสองทางก็บอกมี
ไม่รู้สองทาง
ไป
ไม่เอาไม่เอา
ติดอ่ะ ว่าจับจับมือเอง
คุณป๊าป๊าทำไมมีกระแบงมองเพชร
กระแบง
อ่าทำไมมีกระบองเพชรเยอะจัง
อืม
ตรงนี้ก็มีป๊าป๊าระวัง
เออ อิดมาจับเขาจับมือไม่ต้องปล่อยมือป๊าดิ
โอ้ ป๊าป๊าอัดอยู่ใช่ไหม
อืม
โอ้ย
ทำไม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหรอ
เฮ้ยพญานาค
อืม
แม่คะพญานาคคะ
ไป แม่เธอไหวป่ะ
แม่คะแม่ไหวไหม
อืม อืม
แม่ไหวไหม
ไปนิดเดียวถึงแล้วเนี่ย
แม่ไหวไหม แม่ไหวไหมคะ
ไปอีกนิดเดียวเร็ว ขึ้นมา
อืออืออือ
ไม่โหนนะต้องไต่ขึ้นมาเองนะงั้นเดี๋ยวล้มกันทั้งคู่นะ
อือ อือ
โอ้ยข้างบนลมเย็นเลยอะ สดชื่นเลยอะ โอ้ย เดี๋ยวรอแม่เธอก่อน เดี๋ยวตกนะ
ชันมาก
มือดิ
เอาเลย
เฮ้ยลมเย็นเลยขึ้นข้างบนระวังระวังระวัง
มาคะ
อืม โอ้ย
ถ้าตกลงไปจะถึง
ดิ ตรงนี้เย็นมากไปแม่เธอ เอ็ดจะพึ่งเอ็ดจะพึ่งรอก่อนรอแม่ก่อน มาจับมือก่อน มันสูงลิบเลย ฮะ
โอ้ย อุ
สูงลิ้บไหม
ย
ฮะ ไปดูแป๊บดิ
แม่ สูงลิบเย็นฉ่ำ
เออนู่นองค์พระอยู่น่ะองค์พระอยู่นู้น
อ้าว
องค์พระอยู่ทางนู้น
เออ มาไม่ได้นะ
อีกจะไปไม่องค์พระเขาต้องจุดนู่นนะพระเยซูตรงนู้นเห็นป่ะพระเยซู
อยากไป ไหนอะ
นั่นไง อ่ะเข้าองค์พระก่อน ห้องพระเยซู
โอ้ลมหนาวมากอะ
วะ
ถูกไหม
แม่แม่กลัวความ กลัวยัง กลัวอะไรอ่ะ
ถูก
ให้ตกลงไปอ่ะ
โอ้ไม่เหลืออะไรอีก
ถ้าไม่ตก ถ้าตกไป
อ๋อ โอเคแล้ว
ไป กราบพระ
ชมข้างหลังก็ได้ไม่ต้อง
อีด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 ีนะเดี๋ยวปีนเนี่ยเป็นเป็นภาพ ไม่ชนนะลูกเอวดีๆนะ
เดี๋ยวตก
นะคะเออเดี๋ยวลูก
ตกมาก็เหมือนกันเหรอ
โอ้โห
อย่าเหยียบอย่าเหยียบเหล็กอย่าเหยียบเหล็กนะอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ทำไมอ่ะ
ใส่แล้วมา
เมา เอาลูก
เนี่ยจันผาเห็นไหม
จันผานะ
ใช่ป่ะ
เนี่ยใช่
อืม
ไอ้ขอ ขอเก็บจันผา
อีไม่พิงอันนี้ลูกไม่พิง
เดี๋ยวมันตกไป
ใช่ พระธิดา
ก็
อันนี้คือแบบว่า
ถ้าถ้าคนหกร้อยคนตกลงไป
เห็นไหม
ก็ตายไหม ตายกี่คนถ้าหกร้อยคนตกลงไป
ตายหมดเลย
ของ
อ่ะไปฝั่งนี้ก่อนเย็นกว่า
ขอดู
ไม่เดินมันก็เย็น
พระเยซู ชาสันติเจดีย์
ไป อ่ะมากราบ คุกเข่ากราบเลย
กลับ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 
ไปกราบพระพิ ได้ก่อนสวัสดีครับ ไป
แม่ครับ
นี่เป็นจุดชมวิวตรงนี้มาดูจุดชมวิวก่อน
แม่ แม่ครับทำไมพระพิฆเนศเหมือนช้าง
อีตรงนี้มีเรือ ตรงนี้มีเรือมาดูหัวเรือ
แม่ครับทำไมพระพิฆเนศเหมือนช้างเหรอครับพ่อ เพราะอะไรเหรอครับ ขึ้นไปบนหัวเรือ
ที่ที่เราอยู่
โอ้ครับ โอ้ สวัสดีครับ ผมอยู่จุดเกือบสูงสุดของโลกแล้วนะครับ
ยัง
ครับผม
โอ้ยเห็นนกบินเล่นลมอะ ไป เอามาเร็ว
เดี๋ยวรองเท้าอีกก็หลุด
เร็วเร็วเร็ว
ก็เล็บกบด้วย
อืม
เล็บกบต้องเป็น
จะมาหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผม เออเออ
ตามมานะ
โอเคยังแบบเนี้ยใส่แบบเนี้ยใส่แบบไม่ต้องใส่รัดส้นเลย
ลองลอง แม่
อิดครับเร็ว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 
แป๊บนึง
ได้ไหมแบบนี้โอเคไหมโอเคกว่าเดิมไหม หรือว่าเหมือนเดิม
ตามมาครับ
เล็บกบจะเจ็บเหรอ
เจ็บไหมเจ็บด้านหน้าใช่ไหม
เร็วเลยไป นี่ ขวาไปพระยืนซ้ายไปพระเยซูอีกจะไปไหน
ไป
พระยืนหรือพระเยซู
ไปพระเยซูก่อน
ไปยืนก่อนไปยืนก่อน
พระยืนอยู่ไกลกว่านะแล้ว
ทำไม
เออไปไป
พระเยซูกลับมา
พระเยซูไปใกล้แป๊บเดียวไปเร็วยุงยุงยุง
อ่ะ
ยุงด้วยยุงด้วย คือเขารู้สึก
แต่พระพระยืนจะขึ้นสูง
คืออีกเขารู้สึกเจ็บเท้า
เจ็บเท้านะมาลูก
เพราะว่ารองเท้ามันเล็ก
แล้วอ่ะ ก็เขาซื้อเขาให้หนูด้วย
อืมได้
ซื้อของเล่นให้ด้วยนะ
จะเอารองเท้าหรือของเล่นเลือกเอา
เล่น
รองเท้าไม่เอาแล้วเหรอ
เอาตัวให้ของกินของเล่น ของเล่นเก่าอ่ะ
ไม่มี เดี๋ยวไปซื้อเลย
ซื้อของเล่นด้วยนะ
ไหนเห็นพระยืนยัง
เห็นแล้ว
แล้วมีการเดินวนด้วย
ไหน เออมีคนเดินวนด้วยเห็นไหม โอ้โหเนี่ยมาขึ้นทางสูงแล้วเนี่ย
ไปยืนแล้ว อะไรที่หายใจของ
นี่เดียวเนาะไม่ได้อันนี้เนาะ
อืม แต่พอเห็นนี่ที่เห็นไกลลิบๆเลยอะ
เออ สุดๆก็คือจะเป็นแบบทางขึ้นนะเนอะ
อืม
ตัวครับ
ครับ
ทำไมหัวของพระยืนอยู่บนฟ้าเลย
ก็อยู่สูงไงสูงลิบเลย
ทำไม ที่แหลมๆของพระยืนอยู่
อือหือ
อยู่ตรงไหน
ขึ้นอีกลิบเลยจะไหวไหม
ฮะ นะครับแล้วที่แหลมๆตรงหัวของพระยืนหายไปไหน
ครับ
อยู่บนฟ้า
อืม
อยู่บนฟ้า
ใช่
เออ
เออแหละ
ป๊าป๊านั่นแหละ
คนมายัง
ได้ยินเสียงละ เขาไม่ได้ช้าเหมือนเราเนี่ย
นู่น นะไป อ่ะขึ้นให้ถึง
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนพระยืนเอนลงมา
อืม ไปคุณแม่เธอดิให้เธอไหวไหม
เออป๊าป๊าพระเยซู
อืมอืม เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นเห็นไหม
ดูเหมือนไก่อ่ะ
เดินมานี่เลยอ่ะ ไป ไปขึ้นไปต่อ
ไปป๊า
ทำไมอ่ะ ไป เออมาถึงแล้ว โอ้ อ่ะโทษครับก่อน โอ้ย ไม่ตอบแม่เธอได้ไง
ยุง ยุง ก็เมื่อกี้มียุงมันกอดตรงนี้ของแม่
ไปกดคิด
พี่ก็เลยตบ
อุ้ย
ให้ตบแสดงว่ามียุงให้
เร็วเร็วเร็ว
ก็ยุงมากัดขอบตาแม่
รีบขึ้นมาเลย ไม่โหนลูกไม่โหนขึ้นอย่างดี
เหนื่อยขาหมดแล้ว
อืม ไม่โหนนะ
อีเจอพระเยซูยังเฮ้ยเจอแล้ว
เจอยัง อันนี้ด้านหลังพระเยซู
ฮะ
ด้านหลังพระเยซู
อยากอยากขึ้นด้านหน้าพระเยซู
เราเดินวนได้ไงไป นู่นพระพุทธพระยืนที่เราไปมาทางนู้น
ฮะ
เห็นไหมพระยืนทางนู้น ที่ข้างบน
อืออือ โอ้โห
หืม อ่ะไปนำหน้าไป
ขอ
แม่เธอได้ยัง หืม ดูพระเยซูข้างหน้าไง
ทำไมพระเยซูเหมือนผู้หญิง
หืม
ทำไมผมยาวเหมือนผู้หญิง
ผู้ชาย
ฮะ
อย่ามองพระอาทิตย์นะ
ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยเพราะบังพระอาทิตย์อยู่ โอเค ทุกคนเราจะไปถ้ำลับแล อือหือ
มีเรือลองไม้ ระวังไม้นะระวังกิ่งไม้ เอาเรื่องนะ
เฮ้ยทำความสะอาดได้ดีลูก เฮ้ย
ระวังนะตรงนี้
อุ้ยอุ้ยมดกัดมดกัดเฮ้ยเดี๋ยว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 
เหนื่อยแล้ว เออ
มันไม่ใช่ไม่ปีน
ไม่
ไม่ป๊า
ไปหรือไม่ไปดี
เขา
นะ
ลกลกเนาะ
ที่หลัง
มันลกๆไม่ต้องไปดีกว่ามั้ง
อืมลกลกอ่ะ
เออมันลกมันไม่ค่อยมีคนเข้าไป
ทีหลังจะไม่ได้
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวตกนะ
นี่ไม่ไปหรอกลูกเพราะว่ามันลกลก
มันรกมาก
อืม
รกแล้วชันแล้วลื่น เขาเลยถ้ำเดี๋ยว อุ้ยไป อุ้ย ไปนี้
แม่ลองดูแป๊บนึง
เออก็ไม่ต้องไปออกไป
ไปทำแบบแล้ว
มันรกลูก
ไม่ลก
หืม
มันอยู่รอบข้างอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ลกเพราะ
นกจริงๆนะ ใช่ไหม
แค่แบบตรงนั้นอ่ะ
ใช่ไหม ใช่นก
ปิดไม่เปิดมือ
โอ้ย
ระวังไม้
แม่ค่ะพี่โดนธรณีปัด
โอ้ยคือว่าไปแล้วนั้น
อ๋อนี่สับใช่ไหมสับบัว
ใช่สาบัวปะ
ไม่ใช่หรอกถ้าสับบัวต้องเขียนสับบัว
โอ้ไม่ต้องไปหรอก
บอกแล้วมันสักทำ ไหนสิโอ้
ใหญ่นะไม่ได้น้อยๆลงมา
แรงมาก รับแรง
หืม
ไม่รู้หรอก
ต้องรับแรง อ่ะเดี๋ยวเธออยู่กับลูกอ่ะ
ดูไปไปไป เธอไม่ต้องไปนั่นเยอะมากแล้ว เขาไม่มีอ่ะนี่ไง
ไม่ได้ลูกมันสูง
มันสูง
อะไร
ช้าเรา
ไป อย่าไป
ใหญ่ใช่ไหมคุณรถ
เออก็เป็นลึกลงไปลึกลงไปเลย
มีบันไดไหมนะ
ก็บันไดสูงๆชันๆอย่างนี้แหละ
บันไดลิง
อืม
บันไดลิง
มีไฟไหม
ไม่มี
มืดไหม
เฮ้ยมันก็แค่ปล่องปล่องตรงนี้แต่ข้างในไม่รู้ข้างในก็จะมีช่องไปอีก
ขอไปดูหน่อย
น่ะน่ะน่ะอยากไปดู
เอ๊ะขอไปดูหน่อย
มันมันบันไดที่มันลื่นลงลื่นด้วยมันไปไม้เยอะลูก เดี๋ยวลื่นไปพอละ
อี
เร็ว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 
โอ๊ยไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
เร็ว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 อ่ะโอเคให้ไว
เธอกระโดดแบบนั้นเลย
ไม่จับด้วยอ่ะกระโดดไปเรื่อย
กระโดดอย่าอย่าหยุดนะ
หุย หุยกระโดดไปเรื่อย หุยกระโดดไปเรื่อย กระโดดไปเรื่อย กระโดดไปเรื่อยกระโดดดิ กระโดดไปเรื่อยกระโดดไปเรื่อย
ไป
กระโดดไปเรื่อย ทำไมอ่ะ กระโดดไปเรื่อยเฮ้ยระวัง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 
ว้าว ก็บอกว่าให้โดดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาเด้อเบาเบาได้เบาเด้อ
เฮ้ย ชันมากนะ
ได้นะ
ชันมากที่สุดเลยนะเอาไป โดดปุ๊บยาวไปเลยทำยังไงอีก โดดปุ๊บยาวไปเลยทำยังไง ไม่เอาไม่โดดไม่โดดไม่โดด
ก็บอกว่าบอกให้โดดอะ
ค่อยๆ
อีก็เลยโดดไม่หยุด ไม่งั้นอดได้ของเล่นใช่ไหม
ไปแล้ว
แค่บอกว่าห้ามหยุดโดด ก็เลยไม่หยุด
โอเคไป เดี๋ยวขาหักนะระวังนะ
เจ็บต้องตี
อ้าวเหรอว่านั่งนั่งลงอ่ะไปนั่งลง
เดี๋ยว
นั่งลงดี ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอีกของเล่นแบบว่า
อืม
ให้นั่งลงแบบว่าก็ต้องซื้อ
อ้าว แล้วเมื่อกี้คุยกันยังไงนะ
ถ้านั่งลงแล้วเดี๋ยวจะซื้อให้
อืม
ซื้อให้ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
สัญญากัน
จะนั่งไหมอ่ะระวังระวังระวังจับมือไว้ มาป้าจับมือไว้ก่อน
ป๊า
จะนั่งหรือจะเดินต่อ
จะโดนให้เหนื่อยตายเลย
เออทำไมอ่ะ เป็นเพราะอะไร ไปเร็วรีบไปดู
เจ็บ
เหนื่อยไหมอ่ะเจ็บนั่งพักไป
ไม่ของเล่นไม่ได้แล้วนี่
เออ
ได้ของเล่นแล้วมั้งนี่
งั้นอดไม่เรียน หกชาติ
ตอนแรกเล่นตรงนี้แล้วซื้อ
แล้วแล้วก็จะไม่ขัดรองเท้าด้วย
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนเด้อ เฮโด หน้าเป็นตูดเลย
ไปไป
หน้าเป็นตูด